ผมลองตรงนี้ครับริมตลิ่ง อ๊อดจั๊ม โดน โดน กัดอยู่ทีไม่โดนนะครับเมื่อกี้ ซ้ำจนได้ ช่อนใหญ่ครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เมื่อกี้กัดไปทีหนึ่งนะครับ ไม่โดน ตีย้ำๆไปครับไม่กี่ไม้ครับ ซ้ำจนได้ ลุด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  สักครู่นะครับ สะบัดลุด ช่อนใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์โลเลยครับโลนิดๆครับ กัดอ๊อดจั๊มครับสีขาว สีขาวอีกแล้วเข้าเบ้าตาเลย ครับ โลนิดๆครับตัวนี้ ครับ อ๊อดจั๊มสีขาวสภาพหมายก็เป็น หมายคลองธรรมชาตินะครับตีไปริมๆนะครับริมฝั่งนี้ มีกัดไม่โดนทีนะครับซ้ำจนได้ครับตีย้ำๆไปครับรู้เรื่อง ครับอ๊อดจั๊ม ถ่ายทีตีน้ำดังครับ จากค่ายจัมบายแม่เป็นหนึ่ง ช่อนไซโล ครับฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดครับผม